สวัสดีครับ วันนี้เราจะพามาชมงานบริการอัปเกรดช่วงล่างให้กับ Toyota Fortuner ปี 2005 ตัวแรก ลูกค้าใช้งานโช้คอัพชุดนี้มาตั้งแต่ป้ายแดงออกศูนย์ ยังไม่เคยเปลี่ยนโช้คอัพเลย ใช้งานมา 20 ปี ช่วงล่างเริ่มมีอาการโคลงเคลงย้วยส่าย วันนี้เข้ามาอัปเกรดช่วงล่างเลือกใช้เป็นชุดนี้เลย YSS E-Series Full Set โช้คอัพหน้าหลัง สปริงหน้าหลัง YSS รุ่น E-Series ตัวนี้จะมีระบบการทำงานแบบ monotube ตัวกระบอกทำจากอลูมิเนียม น้ำหนักเบา ระบายความร้อนเร็ว ภายในมีวาล์วแปรผันอัตโนมัติ ไม่ว่าจะนั่งเยอะ นั่งน้อย ขับเร็ว หรือขับช้า ตัวโช้คอัพจะปรับระดับความหนืดให้แบบอัตโนมัติ ลูกค้าไม่ต้องก้มปรับเองให้เสียเวลา ตัวนี้เป็นแบบ standard สามารถติดตั้งใช้งานแทนชุดเก่าชุดเดิมได้เลย และสปริง YSS Performance ใช้งานร่วมกันกับ YSS E-Series ทำให้ช่วงล่างสมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้น นอกจากนี้ลูกค้ายังเลือกรับบริการซ่อมบำรุงช่วงล่าง เปลี่ยนบูชปีกนกล่าง และลูกหมากปีกนกล่าง ลูกหมากปีกนกล่าง ใช้เป็นของตอง 5 นำเข้าจากประเทศญี่ปุ่น ที่ร้านยางเจริญรุ่งเรืองของเรา เป็นตัวแทนจำหน่ายลูกหมากตอง 5 นำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นแท้ ตัวนี้จะได้เรื่องความทนทาน เหนียวใช้งานได้ยาวนาน และลูกค้ายังประสบปัญหาด้านท้ายกระแทก เมื่อมีการนั่งเต็มคัน หรือมีการขนของหนักๆ ทางทีมงานจัดการให้เรียบร้อยครับ ทั้งหมดนี้พร้อมบริการติดตั้ง set up และตั้งศูนย์ให้แบบครบจบในที่เดียวสำหรับพี่ลูกค้าท่านใดที่สนใจเข้ารับบริการอัปเกรดช่วงล่างให้กับ Toyota Fortuner ปี 2005 หรือจะเป็นรถยนต์รุ่นใดปีใด ลองโทรเข้ามาสอบถามกันได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 0865691915 ผมบุ๊กและทีมงานยินดีต้อนรับนะครับ